นี่ยายป้า เอามือสกปรกของแกออกไปจากรถหรูคันนี้เลยนะ คนทำไร่ทำสวนจนๆแบบแกคงไม่มีปัญญาซื้อคันนี้หรอก
เออคือป้าสนใจรถคันนี้อะจ้ะ
เสียใจด้วยนะคะป้า คุณทิพย์เขาจองรถคันนี้แล้ว และอีกอย่างรถคันนี้ราคาเป็นล้านนะคะป้า อี ยายป้านี่มันยืนทำอะไรอยู่หน้าร้าน ต้องไปไล่หน่อยแล้ว นี่ป้า มายืนทำอะไรตรงนี้
เออป้าจะมาซื้อรถนะจ๊ะหนูเป็นคนขายใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูเป็นเซลล์ขายรถ
ถ้าอย่างนั้นดีเลยป้าขอดูรถคันนี้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวค่ะป้า สภาพแต่งตัวแบบป้าเนี่ย มีปัญญาซื้อรถคันนี้เหรอคะ แล้วอายุป้าแก่ปูนเนี่ยแล้ว จัดไฟแนนซ์ก็คงไม่ผ่านหรอกค่ะ
แต่ป้าอยากได้รถคันนี้อ่ะขอดูหน่อยเถอะ
แล้วป้าทำงานอะไรอ่ะ
ป้าทำสวนนะจ๊ะ
ตายละทำสวนด้วยยิ่งแล้วใหญ่เลย ป้าเนี่ยคงเป็นลูกจ้างเขา คงไม่มีปัญญาซื้อรถคันนี้หรอก ถ้าจะเอาที่เหมาะกับป้านะ ไปดูกระบะคันนู้นเลย ผ่อนเดือนละสองสามพันป้าน่าจะไหว
นี่มีอะไรกันเหรอ
ยายมิ้นมาพอดีเลย พาป้าแกไปดูกระบะเก่าๆคันนั้นเลยสิ
เอ้า แล้วทำไมเธอไม่พาป้าเขาไปดูเองล่ะ
ก็ดูสภาพป้าแกสิ จะมีปัญญาซื้อหรอ ฉันไม่อยากเสียเวลา
ไปค่ะคุณป้า คุณป้าสนใจรถคันไหนคะ คันตรงนู้นหรือเปล่า
โหยมิ้น เปลืองน้ำลายฟรีแน่แก สวัสดีค่ะลูกค้า
สวัสดีจ้ะ
คุณลูกค้าสนใจเป็นรุ่นไหนสอบถามได้เลยนะคะ
เอ่อฉันสนใจดูรถรุ่น บี เอ็ม Benz อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ ได้เลยค่ะ เชิญมาทางนี้เลยค่ะ
คันนี้นะคะครบเครื่องมากเลยค่ะทั้งภายในภายนอกเนี่ยจะบอกว่าแบบโอ้โหคุณภาพนี่ดีสุดๆเลยค่ะ อ่ะสักครู่นะคะ ฮัลโหลค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวฉันรีบจัดการให้นะคะ ค่ะค่ะ เออเดี๋ยวคุณป้าดูรถไปก่อนนะคะเดี๋ยวดิฉันรีบมาค่ะสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะน้ำส้มค่ะคุณลูกค้า ดื่มไม่ชื่นใจเลยนะคะ เป็นไงคะ คันนี้ถูกใจไหมคะ ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในค่ะ เชิญดูเลยค่ะ สภาพแบบใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ นี่ยายป้า เอามือสกปรกของแกออกไปจากรถหรูคันนี้เลยนะ แกรู้ไหมว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ คนทำไร่ทำสวนจนๆแบบแกคงไม่มีปัญญาซื้อคันนี้หรอก ยายมินไปไหนเนี่ย บอกว่าให้ไล่มันออกไปก็ไม่ยอม ดูสิ มาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น ต้องขอโทษคุณทิพย์ด้วยนะคะ
เออเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
เออคือป้าสนใจรถคันนี้อะจ้ะ
เสียใจด้วยนะคะป้า คุณทิพย์เขาจองรถคันนี้แล้ว คุณปุ๊กกำลังทำเอกสารให้อยู่ และอีกอย่างรถคันนี้ราคาเป็นล้านนะคะป้า
ไม่เป็นไรนะคะป้า เดี๋ยวหนูพาไปดูรถคันอื่นก็ได้ค่ะ
จ้ะ
ทางนี้ค่ะ
คุณนุชครับ บัตรเครดิตใบนี้ของคุณลูกค้ารูดไม่ผ่านนะครับ
อุ๊ยตายแล้วใจเย็นๆก่อนนะคะ สงสัยแฟนฉันเขาลืมเคลียร์บัตรเครดิตให้นะคะ ฮัลโหลแจ๊คบัตรเครดิตทำไมมันรูดไม่ได้อะเออฉันขอบัตรคืนด้วยนะคะ
คุณลูกค้าจะใช้เป็นบัตรอื่นใช่ไหมคะ
เออ คือฉันยังไม่พร้อมนะคะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
อะไรของแกเนี่ย ฉันเสียเวลาคุยกับแกมาตั้งนาน ไหนจะค่าน้ำส้มอีก จ่ายค่าน้ำส้มให้ฉันมาเดี๋ยวนี้
เออค่าน้ำส้มเหรอคะ คือฉันไม่มีเศษเลยอะค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
โห อะไรวะ แต่งตัวก็ดี
ถ้างั้นป้าขอซื้อคันนี้นะคะ
เออ อ่ะงั้นเดี๋ยวหนูพาป้าดูภายในรถก่อนก็ได้ค่ะ
มีปัญญาซื้อเหรอป้า แกอย่าไปเสียเวลาเลยนะยายมิ้น คนแต่งตัวดูดียังรูดบัตรไม่ผ่าน แล้วแต่งตัวแบบป้าจะมีปัญญาซื้อไหม ฉันไม่อยากให้แกเสียเวลาคุยนะยายมิ้น
ป้าซื้อเงินสดจ้ะนี่ค่ะ
เออคันนี้สองล้านห้าค่ะ ป้าขาดอีกห้าแสนนะคะ
อ๋อได้ค่ะนี่ค่ะ
เงินจริงๆด้วย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญเข้าไปทำเอกสารข้างในออฟฟิศเลยนะคะคุณป้า ทางนี้ค่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยวฉันพาไปเอง ฉันเป็นคนเรียกลูกค้าคนนี้ให้เธอนะมิน
เออคือ
ไม่เป็นไรจ้ะป้าสะดวกที่จะซื้อกับหนูคนนี้มากกว่า
ถ้างั้นเราไปกันดีกว่าค่ะป้า
จ้ะ
นี่เอกสารรับรถครับ
คุณป้าขับกลับเองได้ใช่ไหมคะ
ป้าขับได้จ้ะ
ในซองนี้มีใบเสร็จรับเงินนะครับ ส่วนเรื่องกรมธรรม์เดี๋ยวเราส่งตามไปให้ตามที่อยู่ที่คุณป้าแจ้งไว้นะครับ
จ้ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณลูกค้า
ขอบคุณนะคะ
ค่ะงั้นป้าไปก่อนนะคะ
เชิญครับ
ยายมิ้น แกแบ่งค่าคอมให้ฉันด้วยนะ
ฮะ
คุณนุชครับ ผมจะบอกอะไรให้นะครับ การทำงานบริการต้องบริการด้วยใจครับ ไม่ว่าลูกค้าจะแต่งตัวมันยังไง คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกเขาแบบนั้น
ค่ะ
ดูคุณมิ้นเป็นตัวอย่างนะครับ เขาไม่เคยเลือกลูกค้า ผลงานออกมาดี ผลตอบรับก็ออกมาดี ฝากไว้คิดนะครับคุณนุช
ค่ะคุณฟุ๊ก
ครับ หวังว่าหลังจากนี้คุณจะปรับปรุงตัวนะครับ ถ้าคุณไม่ปรับปรุงตัว คุณคงรู้นะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ โถย หมดกัน